อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1891 ยืมสายฟ้าเพื่อลบล้างวิญญาณ หลายเดือนต่อมาณใจกลางแคว้นมารเขียว ที่แห่งนี้เป็นหนองบึงขนาดใหญ่สีเขียว และมีฟองจำนวนมากผุดขึ้นไปทั่วจนส่งกลิ่นเน่าเหม็น สถานที่แห่งนี้ปกคลุมด้วยหมอกสีเขียวและมีฟองรวมกันหลายปีแล้ว ในหนองบึงแห่งนี้มีสิ่งก่อสร้างสูงตระหง่านตั้งอยู่ แค่ชำเลืองมองก็รู้ว่ามันมีรูปร่างเป็นแมงป่องยักษ์ แมงป่องมีขนาดตัวหลายแสนฟุตนอนอยู่บนบึงและดูเหมือนมีชีวิตจริงๆ ทั้งยังเปล่งพลังมารทรงพลังจนทำให้เซียนส่วนใหญ่ไม่กล้าเข้าใกล้ เนื่องจากพลังมารนั้นจะเข้าสู่ร่างกายและทำให้บ้าคลั่ง เซียนสำนักเต๋ามารทั้งหมดกลับมาภายในสำนัก ยกเว้นเจ้าสำนักที่อยู่ด้านนอกอารามแมงป่องมารเขียวพร้อมกับหวังหลิน ด้วยระดับบ่มเพาะอันสูงส่งของเขาจึงไม่ได้รับผลกระทบจากพลังมารที่นี่ เจ้าสำนักปรากฏตัวข้างสิ่งก่อสร้างรูปแมงป่องขนาดยักษ์ หลังจากนั้นจึงกระแอมเบาๆจากด้านล่าง เสียงกระแอมเบามากแต่ในสภาพแวดล้อมอันเงียบเชียบกลับได้ยินชัดเจนยิ่ง มีร่างสามคนค่อยๆก้าวออกมาจากปากแมงป่อง ในสามคนนี้มีอยู่สองคนด้านหลังสวมชุดคลุมเต๋าสีเขียว ทั้งคู่มีสัญลักษณ์แมงป่องอยู่บนเสื้อผ้า ถึงจะดูอายุวัยกลางคนแต่กลับเปล่งกลิ่นอายขั้นวิบากดับสูญระดับกลาง สีหน้าแต่ละคนเย็นเยียบราวกับไร้อารมณ์ความรู้สึก ทั้งสองเสมือนเป็นองครักษ์ปกป้องคนตรงหน้าที่สวมชุดคลุมสีเขียวสนิท คนผู้นี้แก่ชรามากขณะที่เดินออกมายังกระแอมไปด้วย เขาหยุดกระแอมและเอ่ยถามเสียงแหบพร่า เจ้าพาคนกลับมาด้วยหรือไม่ เจ้าสำนักเต๋ามารทำตัวสุภาพต่อชายชราชุดเขียวอย่างมาก เขาคำนับฝ่ามือและพยักหน้า ข้าพาเขามาที่นี่โปรดดูเถิดจี้ชื่อ หลังจากเอ่ยปากจึงสะบัดแขนขวาปรากฏร่างหวังหลินที่ยังคงนั่งหลับตาอยู่นิ่งๆ เยี่ยมมากเขาน่าจะเป็นดาวข่มโชคของแคว้นมารเขียวได้เป็นอย่างดี และทำให้ท่านเจ้ามารเขียวพึงพอใจ ชายชรามองขึ้นไปแม้จะมองไม่เห็นใบหน้า แต่ดวงตาชั่วร้ายภายในชุดคลุมได้มองหวังหลินอย่างพอใจ เจ้าสำนักเต๋ามารเอ่ยขึ้น การจะจับเขาได้สำนักเต๋ามารสูญเสียไปมหาศาล เมื่อท่านเจ้ามารเขียวฟื้นคืนชีพ เจ้าจะได้รับรางวัลตามที่สัญญาไว้ แต่การจะข่มคนผู้นี้ข้ายังต้องใช้กฎเต๋าพญามารของเจ้าด้วย เจ้ารู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรจงลบล้างวิญญาณดั้งเดิมของเขาทำลายความคิดและความทรงจำ ชายชราเอ่ยเสียงแหบพร่าและมองหวังหลินอย่างตื่นเต้น เจตจำนงของคนผู้นี้แข็งแกร่งมาก การทำลายความคิดและความทรงจำของเขาไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าสำนักเต๋ามันยิ้มออกมาและไม่ได้เริ่มทันที แค่ในอนาคตแคว้นมันเขียวจะมีเพียงสำนักเดียว สำนักเต๋ามาร ชายชราชุดเขียวเกิดอาการไออย่างรุนแรงก่อนจะพูดขึ้นมา ดีในเมื่อจวี่ซื่อรักษาคำพูดข้าจะใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดและใช้กฎเต๋าพญามารเพื่อปลูกฝังเมล็ดพันธุ์เอาไว้ ปล่อยให้เขาทำลายจิตใจตัวเองเจ้าสำนักเต๋ามันหัวเราะและไม่ลังเลอีกต่อไป แขนขวายื่นทะลุแสงและชี้ไปที่จุดกลางหน้าผากของหวังหลินคว้าแสงสีขาวและดำที่ห่อหุ้มรอบตัวหวังหลิน และโยนเข้าไปในสิ่งก่อสร้างรูปร่างแมงป่องขนาดยักษ์หวังหลินพลันถูกโยนเข้าไปหาแมงป่องลอยทะยานเป็นเสียงลมหวีดหวิว เมื่อร่อนไปถึงจึงปรากฏวังวนขนาดยักษ์ขึ้นด้านหลังแมงป่องและถูกดูดเข้าไป ในร่างเขามีแก่นแท้หลายอย่างทั้งหมดมีอยู่8และหนึ่งในนั้นก่อเกิดร่างแก่นแท้ไปแล้ว ใน8นั้นมีอยู่1แก่นแท้ที่เหมือนกับข้าซึ่งก็คือแก่นแท้สายฟ้าข้าจะใช้แก่นแท้สายฟ้านี้เชื่อมสัมพันธ์เพื่อทำลายจิตใจและความทรงจำเจ้าสำนักเต๋ามานั่งลงหลับตานิ่งไร้การเคลื่อนไหว ชายชราชุดเขียวตรงปากแมงป่องจึงหันตัวกลับและเดินเข้าไปข้างใน เขากระแอมเบาลงช้าๆองครักษ์ทั้งสองไม่พูดอะไรออกมาเลยและหายวับเข้าไปในแมงป่องณส่วนที่ลึกที่สุดของแมงป่องคือความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยแสงสีเขียวไร้ขอบเขตแสงแต่ละเส้นคือดวงวิญญาณแมงป่องเขียวนับไม่ถ้วน พวกมันรวมกันในมิติแห่งนี้และส่งเสียงร้องอย่างต่อเนื่อง หวังหลินนั่งนิ่งอยู่ในมิติว่างโดยไม่ได้เคลื่อนไหว ทว่าเหล่าแมงป่องเขียวนับไม่ถ้วนได้รวมกันรอบตัวเขาจนเกือบจะปกคลุมทั่วร่างเขาไม่ได้เคลื่อนไหวแต่ในดวงตาขวามีสายฟ้ากระพริบถี่แก่นแท้หนึ่งกำลังเคลื่อนไหวไปทั่วร่างกายอย่างบ้าคลั่งมันคือแก่นแท้สายฟ้าของเขา แก่นแท้สายฟ้าเคลื่อนไปรอบๆจนเกิดเสียงปะทุออกมาจากร่างกายสายฟ้าเส้นโค้งแผ่กระจายไปทั่ว ตอนนี้หวังหลินตกอยู่ในอาการย่ำแย่จิตใจและวิญญาณเงียบสนิทไร้สัญญาณการเคลื่อนไหว ทว่าสิ่งที่คนภายนอกไม่สามารถมองเห็นแม้แต่จะวี่ชื่อหรือเจ้าสำนักเต๋ามันก็ไม่สามารถเห็นได้ นั่นคือลูกปัดเม็ดหนึ่งที่กำลังหมุนอยู่ในวิญญาณหวังหลินอย่างช้าๆทุกครั้งที่หมุนรอบวิญญาณครบหนึ่งรอบจิตใจและความทรงจำของหวังหลินจะสั่นเทาเล็กน้อยพร้อมกับได้รับการปกป้องจากแสงเบาบางหนึ่งชั้น ราวกับตอนนี้เขาแยกออกมาจากร่างกายจนอยู่ในสภาวะแปลกประหลาดแก่นแท้สายฟ้าของเขาได้ทรงพลังยิ่งขึ้นและมีพลังเหนือกว่าแก่นแท้ที่เหลือ แม้จะยังด้อยกว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับแก่นแท้เพลิงที่กลายเป็นร่างแก่นแท้ แต่พลังของมันยิ่งใกล้เคียงกันขึ้นเรื่อยๆราวกับมีเส้นทางที่มองไม่เห็นเส้นหนึ่งถูกสร้างขึ้นระหว่างร่างหวังหลินและร่างของเจ้าสำนัก มันค่อยๆผสานเข้ากับแก่นแท้สายฟ้าของเขาที่ยังไม่ได้ก่อเกิดเป็นร่างแก่นแท้ เวลาค่อยๆผ่านไปอีกหลายเดือน ช่วงระหว่างนี้แก่นแท้ของหวังหลินนั้นทรงพลังยิ่งขึ้นและส่งเสียงดังกึกก้องอยู่ในร่างกาย เขาดูดซับแก่นแท้สายฟ้าของเจ้าสำนักเต๋ามารซึ่งมีเจตจำนงเป็นของตัวเองไปเรื่อยๆ เวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเจ้าสำนักเต๋ามารที่นั่งอยู่ด้านนอกถึงกับขมวดคิ้ว เขาไม่คิดว่าแก่นแท้สายฟ้าของหวังหลินได้ดูดซับแก่นแท้สายฟ้าของเขาไปมากขนาดนี้ และยังไม่สร้างเจตจำนงของตัวเองขึ้นมาสักที แผนเดิมนั้นคิดว่าแค่1 เดือน แก่นแท้สายฟ้าของเขาจะเข้าไปแทนที่สายฟ้าของหวังหลินอย่างสิ้นเชิง เพราะแก่นแท้สายฟ้าของเขามีเจตจำนง เขาเพียงแค่ใช้วิธีนี้ก็จะลบล้างสัมผัสวิญญาณ และความทรงจำของหวังหลินได้ตามคำขอของจวี่ชื่อได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าไม่ใช่เพราะเป็นคำขอของจวี่ซื่อ เขาคงใช้วิธีอื่นอีกนับไม่ถ้วนเพื่อลบล้าง จิตใจหวังหลินทว่าวิธีเหล่านั้นหยาบช้าเกินไปและทำให้เกิดความเสียหายได้ ซึ่งความเสียหายแม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถส่งผลกระทบต่อการชุบชีวิตแมงป่องมันเขียวได้ในอนาคต ในวันหนึ่งของเดือนที่ 4 เจ้าสำนักเต๋ามันทนไม่ได้อีกแล้วและเอ่ยขึ้นมา จวี่ซื่อข้าต้องการให้ท่านช่วยไม่เช่นนั้นสิ่งที่ท่านขอไปคงเป็นเรื่องยากมาก เขารู้สึกช่วยไม่ได้เพราะถึงแม้แก่นแท้สายฟ้าเกือบทั้งหมดเข้าไปในร่างหวังหลิน มันก็ยังไม่สามารถเข้าไปแทนที่แก่นแท้ของหวังหลินจนสร้างเป็นเจตจำนงของตัวเองได้ เรื่องนี้ประหลาดมากราวกับมีวังวนอยู่ในร่างหวังหลินซึ่งกำลังดูดซับเจตจำนงของเขา ความจริงนั้นเป็นตามที่เขาคาดเดาไว้ ทุกครั้งที่ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าหมุนครบหนึ่งรอบ นอกจากการปกป้องหวังหลินแล้วมันยังดูดซับพลังแปลกๆในร่างหวังหลินอีกเล็กน้อยข้ามาแล้วแค่เสียงแหบพร่าและเก่าแก่ดังออกมาจากภายใน ก่อนที่จะพูดจบกลับมีเสียงไอขึ้นยาวๆแล้วพูดต่อข้ามีลูกปัดสายฟ้าจักรพรรดิอยู่2 ลูกข้าได้มาจากแคว้นสายฟ้าจักรพรรดิเดิมทีวางแผนจะมอบให้กับท่านเจ้าเมื่อเขาตื่นขึ้นมาข้าจะมอบให้เจ้า1 เม็ด ประกายสายฟ้าสีเทาส่องแสงออกมา แมงป่องเรืองแสงขึ้นและมีลำแสงหนึ่งสายทะยานเข้าหาเจ้าสำนักเต๋ามาร มันเปลี่ยนกลายเป็นลูกปัดขนาดเท่ากำปั้น ลูกปัดนี้เต็มไปด้วยสายฟ้านับไม่ถ้วนและมีเงาเป็นรูปราชรถอยู่ข้างใน มีร่างคนอยู่บนราชรถดูราวกับจักรพรรดิแห่งสายฟ้า ด้วยระดับบ่มเพาะและความรอบรู้ของเจ้าสำนักเต๋ามารเขาจึงรู้สึกจิตใจกระสับกระส่าย ดวงตาเผยแสงประหลาดความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาก่อนจะละทิ้งไป นี่คือของขวัญสำหรับแมงป่องเขียวหลังจากมันฟื้นคืนชีพ ดังนั้นเขาคงไม่กล้าเอาไป ถ้าไม่ใช่เพราะต้องลบล้างสัมผัสวิญญาณและความทรงจำของหวังหลินจวี่ชื่อคงไม่มีวันเอาออกมา เจ้าสำนักเต๋ามารไม่ลังเลอีกต่อไป เขาอ้าปากและสูดหายใจเข้าไป เส้นใยสายฟ้านับไม่ถ้วนลอยเข้าไปในปาก และถูกเขากลืนเข้าไปก่อนที่เขาจะเก็บมันเอาไว้ ทั้งหมดได้ถูกกดเต่าพญามารส่งเข้าไปในร่างหวังหลิน ลึกเข้าไปในความว่างเปล่าที่อยู่ในแมงป่อง ร่างหวังหลินสั่นเทาอย่างรุนแรง แก่นแท้สายฟ้าในร่างกายพลันเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาล และแสดงทีท่าว่ากำลังก่อเกิดเป็นร่างแก่นแท้สายฟ้า ตอนที่ 1892 ฝันกลายเป็นจริง แก่นแท้สายฟ้าที่เขาดูดซับอย่างต่อเนื่องยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เนื่องด้วยมีลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า เจ้าสำนักเต๋ามารจึงไม่สามารถควบแน่นเจตจำนงของตัวเอง และลบล้างจิตใจหวังหลินได้ อย่างไรก็ตามในตอนนี้หลังจากเจ้าสำนักเต๋ามารกลืนกินลูกปัดสายฟ้าจักรพรรดิเข้าไป แก่นแท้สายฟ้าจำนวนมากเข้าสู่ร่างเขาและถูกหวังหลินดูดซับอย่างบ้าคลั่ง ร่างหวังหลินสั่นสะท้านอย่างรุนแรง เรือนผมยาวพริ้วสะบัดไร้แรงลม สายฟ้าโค้งเคลื่อนไปรอบร่างกายนับไม่ถ้วนและเปล่งอำนาจแห่งสายฟ้าไร้ขอบเขต อำนาจแห่งสายฟ้านี้สั่นสะเทือนสวรรค์จนทำให้มิติสีเขียวเกิดการสั่นไหว แสงสีเขียวพลันรวมตัวกันก่อเกิดแมงป่องเขียวจำนวนมากและร้องคำรามอย่างเงียบงันใส่หวังหลิน แต่ขณะที่แก่นแท้สายฟ้าทรงพลังนี้เข้าสู่ร่างหวังหลินและกำลังควบแน่นเจตจำนงของเจ้าสำนักเต๋ามาร ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าหมุนอย่างช้าๆมันดูดเอาเจตจำนงบางส่วนไปราวกับน้ำพุที่กำลังพุ่งไปไกลโดนหยุดลง จากนั้นเกิดความสมดุลและน้ำก็เริ่มถดถอย เป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรณด้านนอกอารามแมงป่องเจ้าสำนักเต๋ามารพลันลืมตาขึ้นและไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาไม่สามารถมองเห็นลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าในร่างหวังหลินได้ สำหรับเขาแล้วร่างหวังหลินดูปกติและไม่รู้ว่าเจตจำนงของเขาหายไปได้อย่างไร ไม่ใช่เขาคนเดียวที่สังเกตความผิดปกติได้ภายในอารามแมงป่องจี้ชื่อเองก็ขมวดคิ้ว หลังจากพึมพำเล็กน้อยจึงกระแอมและสะบัดแขน สายฟ้าอีกสายลอยออกมาจากอารามแมงป่องและเปลี่ยนเป็นลูกปัดสายฟ้าจักรพรรดิมันทะยานเข้าหาเจ้าสำนักเต๋ามาในทันที เสียงแหบพร่าและเสียงเก่าแก่ดังออกมาผสานกับเสียงไอลูกปัดสายฟ้าจักรพรรดิเม็ดสุดท้าย แม้แต่แคว้นสายฟ้าจักรพรรดิเองยังเหลืออยู่ไม่ถึง3 เม็ด หากเจ้ายังทำไม่เสร็จสัญญาทั้งหมดจากก่อนหน้านี้คงต้องถูกยกเลิกเจ้าสำนักเต๋ามารมีท่าทีมืดมนเขาไม่คิดว่ามันจะยากเช่นนี้สายตาจ้องมองลูกปัดสายฟ้าจักรพรรดิใบหน้าปูดโปนไปด้วยเส้นโลหิต จากนั้นอ้าปากและสูดเอาสายฟ้าเข้าไป พอเขากลืนลูกปัดเจ้าสำนักเต๋ามารสร้างผนึกขึ้นมาแตะใส่กลางหน้าผากส่งเสียงคำรามใส่ท้องฟ้า แก่นแท้สายฟ้ากระจายสิ้นเสียงคำราม สายฟ้าทั้งหมดในร่างกายเขาจึงถูกปลดปล่อยออกมาอย่างไม่ลังเล ทั้งหมดได้พุ่งเข้าสู่วังลินสายฟ้านี้มีเจตจำนงทั้งหมดของเขาดังนั้นเขาจะต้องทำให้สำเร็จแก่นแท้สายฟ้ามีพลังสายฟ้าทรงพลังจากลูกปัดสายฟ้าจักรพรรดิเข้าร่วมด้วย มันผลักดันเจตจำนงของเจ้าสำนักเต๋ามารให้พุ่งทะยานหาวังลินอย่างรวดเร็ว ขณะที่แก่นแท้สายฟ้าพุ่งเข้าหาร่างหวังลินที่อยู่ในมิติเขียวจึงสั่นสะท้านอีกครั้งสายฟ้ารอบตัวเขาไหลผ่านมากขึ้นและขยายรัศมีออกไปมากกว่า1,000 ฟุตพื้นที่รอบหวังหลินในตอนนี้กลายเป็นขุมนรกสายฟ้าไปแล้วสายฟ้าเคลื่อนไหวและเปล่งประกายเจิดจ้า หวังหลินเงยศีรษะขึ้นเนื่องจากหลุดจากการควบคุม อักขระสายฟ้าในตาขวาเปล่งกระพริบถึง9ครั้งก่อนจะลอยออกมา อักขระสายฟ้าพุ่งทะยานและเปลี่ยนกลายเป็นอักขระสายฟ้าขนาดยักษ์พันฟุตอยู่เหนือหวังหลิน วินาทีนั้นมันจึงดูดซับสายฟ้ารอบด้านอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่สายฟ้าผสานเข้ากับอักขระมันได้ปรากฏโครงร่างรูปมนุษย์ขึ้นรอบอักขระสายฟ้า นี่เป็นเค้าโครงของร่างแก่นแท้ถึงจะยังไม่ได้สร้างขึ้นมา แต่ตัดสินจากสถานะปัจจุบันแล้วอีกไม่นานมันก็จะเปลี่ยนเป็นร่างแก่นแท้พริบตาเดียวสายฟ้าทั้งหมดที่นี่จึงถูกดูดซับเข้าไปและมีสายฟ้าระเบิดจากร่างหวังหลินมากขึ้น สายฟ้าโผล่ออกมาจากทุกรูขุมขนในร่างกายไม่ใช่เพียงแค่สายฟ้าเพียงสายเดียว แต่รูขุมขนทั้ง 108,000 รูขุมขนมีสายฟ้าออกมาอย่างน้อย10สาย สายฟ้าจำนวนมากขนาดนี้มากพอที่จะสั่นคลอนโลกได้ทั้งใบ สายฟ้าปกคลุมทั่วทุกมุมพื้นที่และเข้ามาแทนแสงสีเขียวจนเปลี่ยนกลายเป็นอาณาเขตสายฟ้า สายฟ้าจำนวนมากพุ่งเข้าไปในโครงร่างมนุษย์ในอักขระสายฟ้าเกิดเสียงดังสนั่นจนได้ยินไปถึงนอกอารามแมงป่องการผสานสายฟ้าทั้งหมดนี้ได้ทำให้แคว้นมันเขียวส่วนหนึ่งเกิดการสั่นเทาโครงร่างรูปมนุษย์ได้ทำการดูดซับสายฟ้าและเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วภายในเขาโครงเริ่มก่อตัวเป็นกระดูก กระดูกแต่ละชิ้นสร้างขึ้นมาจากสายฟ้านับไม่ถ้วนที่ยึดโยงกันอย่างเหนียวแน่น พริบตาเดียวได้กลายเป็นโครงกระดูกเต็มตัว จากนั้นไม่นานได้มีสายฟ้าจำนวนมากเข้ามาอีกครั้งเส้นบางๆผุดขึ้นมากลายเป็นเส้นประสาทกล้ามเนื้อและโลหิตเมื่อสายฟ้าเส้นสุดท้ายถูกดูดซับไปสิ่งที่ลอยอยู่เหนือหวังหลินซึ่งหมดสติคือหวังหลินอีกคน ดวงตายังคงหลับไหลและล้อมรอบด้วยสายฟ้า มันถือกำเนิดจากสายฟ้าและเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ทำให้สายฟ้าทั้งหมดในโลกต้องยอมสิโรราบ ร่างแก่นแท้สายฟ้าร่างแก่นแท้สายฟ้าที่หวังหลินฝันเอาไว้ถือกำเนิดด้วยวิธีเช่นนี้ อย่างไรก็ตามร่างแก่นแท้กลับไม่ได้เป็นของหวังหลินมันเป็นของเจ้าสำนักเต่ามารเพราะร่างแก่นแท้มีเจตจำนงของเจ้าสำนักเต่ามาร ภายนอกอารามแมงป่องเจ้าสำนักเต่ามารกำลังตัวสั่นเขาสัมผัสได้ถึงตัวตนของร่างแก่นแท้สายฟ้าและเกิดอาการตกตะลึง นี่เขาประเมินหวังหลินต่ำไปอีกครั้ง ไม่คิดว่าความเข้าใจด้านแก่นแท้ของหวังหลินจะล้ำลึกจนสร้างร่างแก่นแท้เพลิงได้ ต่อมายังให้กำเนิดร่างแก่นแท้ที่สองได้อีก ตอนนี้เจ้าสำนักเต๋ามันตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเขาอยากได้ร่างแก่นแท้สายฟ้ามานาน แต่หากเอาไปคงไม่สามารถทำตามคำขอของจวี่ชื่อได้ ขณะที่ต่อสู้กับความคิดตัวเองอยู่นั้น เสียงไอดังออกมาจากอารามแมงป่องพอเจ้าสำนักได้ยินจึงเผยสายตามุ่งมั่นเทียบผลประโยชน์ตามสัญญาเมื่อแมงป่องมันเขียวฟื้นคืนชีพแล้วถึงแม้ร่างแก่นแท้สายฟ้าจะล้ำค่า แต่จะให้เขาละทิ้งไปไม่ได้เจ้าสำนักรีบสร้างผนึกและชี้ไปที่กลางหน้าผากเขาหลับตาและเพ่งสมาธิไปที่ร่างแก่นแท้สายฟ้าที่อยู่เหนือหวังหลิน ร่างแก่นแท้สายฟ้าเกิดอาการสั่นเทา มันยกแขนขวาขึ้นมากดลงใส่หวังหลินด้านล่าง วินาทีนั้นร่างหวังหลินจึงสั่นสะท้านไปด้วย สายฟ้าเจ็ดสายสุดท้ายลอยออกมาจากศีรษะหวังหลิน มันออกมาจากดวงตาหูจมูกและปากสายฟ้าพุ่งเข้าเทียบกับอวัยวะบนร่างแก่นแท้สายฟ้าทีละส่วน วินาทีที่ทั้งเจ็ดสายเข้าไปในร่างแก่นแท้สายฟ้า มันจึงลืมตาขึ้นมา ร่างแก่นแท้เผยสายตามืดมนและเต็มไปด้วยกลิ่นอายของเจ้าสำนักเต๋ามาร ร่างกายมันสั่นเทาสายฟ้าในโลกสั่นสะท้านไปด้วยพร้อมกัน ด้านนอกอารามแมงป่องปรากฏสายฟ้าขึ้นปกคลุมเกือบทั่วแคว้นมารเขียว สายฟ้าส่งเสียงดังสนั่นและพุ่งเข้าหาอารามแมงป่องใจกลางแคว้นด้วยความเร็วเหนือจินตนาการ ความเร็วของสายฟ้านั้นเกินบรรยายและรวดเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าใดๆ ราวกับเป็นการบิดมิติพุ่งทะลุเข้าไปในมิติสีเขียวข้างในอารามแมงป่อง พริบตานั้น ร่างแก่นแท้สายฟ้าได้ถูกสายฟ้าพรั่งพรูเข้ามาก่อเกิดเป็นชุดเกราะรวมถึงมงกุฎบนศีรษะ นี่คือมงกุฎของจักรพรรดิสายฟ้า วินาทีเดียวกันสายฟ้ามากมายที่เข้ามาจึงควบแน่นกลายเป็นราชรถสายฟ้าสงคราม เวลานี้ร่างแก่นแท้สายฟ้าได้ก่อเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ร่างหวังหลินซึ่งนั่งอยู่ด้านล่างเกิดอาการสั่นเทารุนแรง ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าไม่ได้ซ่อนตัวแต่เปิดใช้งานเพื่อปกป้องวิญญาณดั้งเดิม เขาจึงตื่นขึ้นเนื่องจากจิตใจกำลังสั่นเทา พอหวังหลินลืมตาขึ้นมาจึงเห็นร่างแก่นแท้สายฟ้าที่ถือกำเนิดอยู่ในท้องฟ้า หวังหลินตัวสั่นไปชั่วขณะเขายังตกอยู่ในอาการมึนงงแต่ในไม่นานก็เข้าใจทุกอย่างได้ เขาตกตะลึงเพราะมันเหมือนกลับเหตุการณ์ ที่เขาเห็นตอนที่ใช้วิชาเต่าเนตรวิญญาณเป็นครั้งแรกในสำนักมหาวิญญาณ เหตุการณ์นั้นเหมือนกันกับสิ่งที่เห็นในตอนนี้ไม่ผิดเพี้ยน ตอนนั้นหวังหลินเห็นร่างแก่นแท้สายฟ้าของตัวเองกำลังใช้สายฟ้าเข้าข่มเขา เขาไม่เข้าใจว่าร่างแก่นแท้สายฟ้าของเขาจะทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร เพราะแก่นแท้สายฟ้าสร้างขึ้นมาจากเขาและเป็นของเขาอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่เขาเห็นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่มันกลับเกิดขึ้นจริง